สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับ เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นเจ้าตัว MG นะครับตัว HS นะครับ ซึ่งลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดระยองนะครับ เพื่อนำรถให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียง เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงในรถ MG คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาชมนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานให้มีความแข็งแรงนะครับ โดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้าไป หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ถึงจะต้องมาเน้นในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ทำไมถึงจะต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับ วันนี้ผมมีเป็นตัวไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้น อันดับแรกนะครับเรามาดูครับตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับซึ่ง 80-90% นะครับสำหรับรถในบ้านเรานะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็อยู่ในส่วนตัวประตู นะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงาน นะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection ก็คือการสะท้อนนะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพง เราไม่ต้องการได้ค่า reflection พวกนี้ เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับอันนี้คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด นะครับเรามาดูส่วนที่2นะครับก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพง นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับส่วนมากก็จะใช้เจ้าตัว spacer นะครับเป็นรูปแบบสำเร็จมาทำการติดตั้งเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งรูปแบบเดิมๆนะครับมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ค่า incident คืออะไรก็คือการตกกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเป็นเบาะจะมีผลเรื่องของความต่างเฟสเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้ทำการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อเป็นการลดค่าผู้ incident พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบนะครับแล้วเรามาดูงานติดตั้งจริงเห็นไหมครับ นะครับดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเราใส่ใจพิถีพิถันนะครับทุกขั้นตอนในการติดตั้งตัวแผ่น damp นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับมาดูนะครับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับ เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการยึดแน่นหนาเห็นไหมครับพร้อมกับนำเจ้าขั้ว terminal นะมาทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้น นะครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูเห็นไหมครับดูการออกแบบเจ้าตัว spacer เห็นไหมครับเรามีการดีไซน์ให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อให้ได้มิติแล้วทีเสียงที่ดีนะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบเห็นไหมครับนะครับดูวัสดุที่เรานำมาใช้ นะครับนะฮะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการสร้างมิติและทีเสียงในรถ MG ตัว HS นี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับและก็ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวชุดฟิวส์นะครับในรถ MG ตัว HS คันนี้นะครับมาดูครับตำแหน่งในการติดตั้งครับเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับพร้อมกับนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมาทำการยึดโครงสร้างเจ้าตัวแผงฟิวส์ครับเวลายึดปุ๊บมันจะแข็งแรงนะครับเวลารถมีการเคลื่อนตัวนะครับมันก็จะไม่เกิดการสั่นคลอนนะครับพร้อมกับขั้นตอนในการวายสายนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวชุดฟิวส์นะครับในรถ MG ตัว HS คันนี้นะครับ
หลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดี รวมทั้งขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับก็เป็นที่ทราบวันนี้นะครับสำหรับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้มีการพัฒนานำเทคนิคใหม่ๆนะครับเข้ามาทำการติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับในเจ้าตัวรถ MG ตัว HS คันนี้นะครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับของทางค่าย Alpine นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับที่มากับเจ้าตัว MG HS คันนี้นะครับนำสัญญาณนะครับเข้ามาทำการ วิเคราะห์ แล้วก็ประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะ ครับเราก็มาทำการ mix สัญญาณใหม่ นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End พร้อมกับนะครับทำการ cut off นะครับลำโพงชุดหน้าชุดหลังนะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดี และนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังทำการปรับแต่งค่าพารามิติก นะครับดูการปรับแต่งนะครับ เพื่อมาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถเราครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลงไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ เสียงแหลมเป็นประกายนะครับ เสียงร้องโปร่งใสนะครับ ถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับ เดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
I feel so bad, I got a worried mind. I'm so lonesome all of the time. Since I left my baby behind on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine. Looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ ตัวโน้ตนะครับเห็นไหมถ่ายทอดมาได้เด่นชัด โดยเฉพาะเสียงกลองครับโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ เราได้พัฒนาเทคนิคใหม่ๆนะครับ เข้ามาทำการออกแบบติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว MG นะครับ แต่อยากได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End เหมือนรถ MG HS คันนี้นะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ แล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MG ตัว HS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ